อ้าวไหลลงมาโอ้โหเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวปุ้นปุ้นเบรกก่อนปุ้นเบรกก่อนปุ้นเบรกก่อน
ต้องปีนขึ้นเองหลายคน ปล่อยเลยปล่อยเลย
หมอสุทัศน์ที่ไปใช่ไหมแพงแพงนะตู่ใช่ไหมเมื่อไหร่จะได้ไข่พะโล้
ติดติดชู ปุ้นอย่าถีบน้องลงนะปุ้น
ดูว่าทำไมไม่เอาผัดถุงออก
โอ้โหดูสิดูสิ
เมื่อไหร่ก็รับมาไข่พะโล้
ชอบเล่นสะพานลื่นเหรอครับ
อะไรวะใครพะโล้
ระวังมือระวังมือ
อ้าวนี่ลงไป โอ้โอ้โอ้
ปุยปุยวางปุยวางปุยปุยปุย
อะไรนะลงนะ
เออ
อ้าวลุก
ไป
จะอยู่ตรงนี้ระวัง
ไปแล้วไปแล้วนะ
อ่ะก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บาย See you tomorrow
บ๊ายบาย
อ่าลงมาเลยครับลงมาเลย
บาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย